สวัสดีครับพวกผมนายโทไลท์นะฮะ แล้วเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่คือเกม TF
ทีมฟอร์เทส2อ่ะทีมฟอร์เทส 3
2 Team Fortress 2 โอเค ก็ชื่อย่อมันที่ TF นี่อ้าว งงเลย ซึ่งด่านนี้ก็เป็นด่านที่แบบเหมือนง่ายๆนะฮะ แต่
ยากที่สุดอะยากที่สุด คือแบบคือเป็น boost up ที่ยากที่สุดของ FPM
และนี่ก็เพื่อนผมในชีวิต เพราะมีอยู่แค่นี้ อุ๊ย พร้อมเร็วไปจากไหน โอ้ย
ผมตีอะ นี่ไม่ใช่เซิร์ฟคุณ10ครับ
ตี
แต่นี่มันเป็นเซิร์ฟ
คือด่าน คือ map นี้เนี่ยมีความเกรียนก็คือกระสุนมันไม่มีจำกัด มันมีจำกัด เอ้ย มันไม่มีจำกัด มันยิงรัวได้ครับรัวได้ มันไม่มี
ยูโรได้
กระสุ
Infinity อะเดี๋ยวอาจ
นแม่ง
จะให้ลิงก์ IP ไว้ด้านล่างนะ
โอ้ ให้ทำไม
แต่เล่นไม่ให้หรอก ให้ไปหาเซิร์ฟมันเองอะ ชื่อเซิร์ฟมาหาเองนะ
อ่ะ อ้าว
คุณโทไลเท่าที่ผมจำได้นะ คุณโทไลเขาไม่ได้ลงให้ดีอะแต่ผมลงให้ดีไว้อะ แต่ผมไม่
เฮ้ย
อ่ะแต่ผม
เอ้ยมันเป็นซอมบี้เปล่าวะ เคยเจอด่านเนี้ยพี่มันเป็นแบบซอมบี้อะ
หุ่นยนต์นะหุ่นยนต์หุ่นยนต์
เฮ้ย spy มาก่อนเลยเหรอ เอาจริงดิ spy มันอยู่ด้านหลังอะ ดูด้วย อุ้ย Pyro Pyro มา Pyro down Pyro down Pyro down Pyro เออ โอ้ยเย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  scout scout เก็บเงิน scout เก็บเงินเร็ว มันละมึง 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 เฮ้ยไอ้กระสุนหมดเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วจำได้กระสุนไม่มีในโหลไหมเหรอ
วะ เออวะ เฮ้ยเต็มตัวกดระเบิดเต็มตัวกดระเบิดมาแล้ว เฮ้ยอีกอันหนึ่ง เฮ้อ โคตรสะใจอ่ะ
ยิงต่อยิงต่อยิงต่อไปเรื่อยๆยิงต่อไปเรื่อยๆยิง
ยิงอัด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 ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม Pyro down Pyro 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 มันเป่าได้แต่มันเป่าอะไรไม่ได้หรอกเว้ยเฮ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 ้ย
ปอมปากกาจัดรู้สึกว่าปอมปากกาจัดหนัก
ประกาศหนักหนัก เอ้ยระวัง spy ด้วยนะ เออหัวขาด มึงก็ยิงโดน ไม่ทราบว่าทำไมมึง โอ้โหมันเล่น คือมันเล่นอันเนี้ยอาจจะเล่นสองรอบนะมันดี
ใช่ เดี๋ยวแถมให้ตาหนึ่ง
มันก็ตรงไอ้นี่แหละ
เล่นหนังนี้เสร็จแล้วก็แถมให้อีกตาหนึ่ง
เดี๋ยวต่อไปเล่น scout ต่อไปเล่น
ลาวอ่ะ
scout เฮ้ยขอมาระเบิดก่อนเด้ อย่าเพิ่งมา
ไป
กดตูม ปังปังเซริพัตเตอร์มาแย่มาทำไม กระสุนแบบนี้นัดเดียวตาย ไม่ดีไม่ดีมันเอาไป เฮ้ยช่วยยิงตรงนี้หน่อยดิ โอ้ยเลือดมันเหลือนิดเดียว spy จัดการ เพิ่งจะมาช่วยเหรอ คือมันเยอะมากอ่ะโอ้ย up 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 เร็ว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 
วู้กันดั้มเว้ย
เออ ยิงอัดก่อน อ้าวมันอยู่ตรงนู้นกันหมดแล้วเหรอ
หยุดมาแล้วหยุดแล้วตายแล้ว นี่แล้วต่ออะไรเนี่ย นี่วันที่606
มาแล้ว heavy กองทัพ
606
heavy
เวฟเฮฟวี่เนี่ยนะเวฟเฮฟวี่เวฟโซเจอร์ เอาให้หมดเลยไหม
เฮ้อ
สปายเหรอ
ดูหลังด้วยดูหลังดูหลังเพราะมันจะอยู่ด้านหลังอ่ะ โอ้โห heavy ยักษ์ นี่นี่นี่เท่เท่เท่ โอ้ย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  มันละมึงมันละมึง มันโอ้มันโอ้มัน
ระเบิด ทำไมระเบิดมันอยู่ตรงนี้ทำไมระเบิดมันอยู่ตรง teleport วะ
เฮ้ย ใช้แม่อะไรเนี่ยไม่ต้องใช้ละ มันเหมาะกับพวกยิงรัวๆอยากรู้จริงถ้าเป็น sniper เป็นไงวะ
แล้วทำไมระเบิดมันต้องอยู่ใกล้ฉันที่มากเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ
ระเบิดมันอยู่ใกล้ฉันที่อ่ะ
โอ้แต่ตอนนี้ปวดมือมากเลย
กดมือมากเขาต้องยิงค้าง
กดยิงย้ำๆกินรัวๆเฮ้ยเซริพัตเตอร์
กลับมาแล้ว รับเกมมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน เก็บเงินเก็บเงิน spy มึงคิดว่ากูจะ ไอตัวนี้แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วไม่ต้องถึงกับต้องกดระเบิดหรอมั้ง โอ้ยมาแล้ว
ยิงเอาก็ได้ใช่ไหม
ยิงเอาแค่ยิงเอาก็พอ
ยิงเอามันก็ดีละ
แต่มึงอย่าให้มันเข้าไปแค่ระเบิดกูหน่อยดิ เพราะมันเยอะเฮ้ยเฮฟวี่ มัน รถมา
ผมโสด
รถ9คัน เฮ้ยปวดนิ้วอ่ะ sniper
คอมพิวเตอร์เหรอ ไป
เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
แหลกครับ แหลกเอฟเฟกต์ควันเนี่ยแหละ
กูกดยัง
ไอ้ที่นั้นแบบนี้ไม่มี
กู
super scout อ่ะถ้ามี super scout ที่กี้แตกอะ
ไม่มี scout สาม scout สาม
บินไปแล้ว
เฮ้ย scout มา scout scout scout
บินไปแล้วน้อย
มัน รถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว spy ไม่กลัว spy ไม่กลัวกลัวมาเยอะ เออ <laughs> ตีตีโอ้โหเกิดนานว่ะ เฮ้ยทำไม ป้อมมันต้องตูม
ไป
ทำไมป้อมมีตั้งสองอะวะ
มาจากตังเลยเก้า
จะยิงปุ๊ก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  ปุ๊ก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 มัน
ไม่
มาอีกแล้ว
ไม่กลัว
กูเกลียด scout อ่ะ scout กี่ตัววะ scout 94
เอา100 ตัวได้
90แล้ว98แล้ว scout
เอาเก็บเงินหน่อย
scout ไม่ต้องยิง scout พยายามไม่ต้องยิงยิงน้อยกว่า scout เอาแต่เก็บเงินอย่างเดียวเหอะพอเชื่อเหอะ มาอีกแล้ว
ปาลมช่วยอย่างเดียว
เนี่ยยิงยิงขึ้นฟ้าเลย
เอาเกียรติก่อนดีกว่า
โหเล่นทาก คัปปู ยิงอัดแม่งอะ
เซนทรีบัสเตอร์เล่นแอล
เซริพัตตาเซริพัตตา ติ๊กตึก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 
บัตเตอร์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 
โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะคนกูอีก
ไปกันดั้ม
กลับลงหลุมไปเลยกลับลงไปเลย เฮ้ยเดวแมนเดวแมนเดวแมนระวัง ยิงอัดอย่างเดียวรถมาอีกแล้ว
ยิงมันดิ
อุ้ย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  ปังตูมตามตูมตามตูมตามตูมตูมตูม มาทำไมมาทำไม เฮ้ยช่วยกูยิงหน่อยดิ
คนเก็บตังค์หายไปไหนอะหายไปไหนอะ
คนเก็บตังค์ คนเก็บตังค์กำลังยิงอยู่ เฮ้ยมันอูมันกู <laughs> แม่งยิงเป็นพูดเลยอะ
ว้าว
โอ้เย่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 
เมื่อกี้ คนเก็บตังค์หาย
เฮ้ยขอไปอัปเกรดก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนไทยบินได้
เกลียดดีกว่า
งงไงวะงงไงวะขับปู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 เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมไม่ยอม เอาไงวะเอาเฮ้ย
เฮ้ยขอตังค์หน่อย9 บาท9 บาท
เยี่ยม โอ้ยเซริพัตเตอร์
เฮ้ยระเบิดอ่ะผมไม่มีใครดูระเบิดเลย
เออนั่นน่ะสิ เออว่ะน่าจะเอาส่วนร่างกายบ้างว่ะไม่ได้อัพเลย มาแล้วมาบู
ตังค์ได้มาแล้ว บินไปเลย
อีอีตีเร็ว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 
คนเก็บตังค์หาย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นหน่อย
ไปยืนล้อเลียเขาอยู่มึงโดนอ่ะมึงโดนสะเก็ดระเบิดปุ้มตายพอดีอ่ะแต่เขา
จะล้อเลียนเนี่ย
เฮ้ยผมว่า
เฮ้ยอัดตูดให้เอา
มึงอย่างนี้ไม่กด
มาก็ไม่บอก
ก็ว่าอยู่เป็นเวฟซอเจอร์
เฮ้ย spy ช่วยเราเลยอัดแทงแม่ง มันมาก็ไม่บอกมันจะล้อเลียนจนตาย
ไป
มาอีกแก
มาเนี่ยตั้งป้อมยิงแล้วมา
คราวนี้ไม่ล้อเลียนแม่งอะโอ้โหโอ้โห
ไป
มาเยอะๆเลยชอบมาเยอะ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 
ลงมาตาย
เฮ้ย medic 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 medic
เฮ้ย เฮ้ยหนีแล้ว นี่ยูเบอร์
เบิร์กกูเบิร์กกูไม่กลัวแอะ โอ้ ไอ้ spy ยืนทำไม นะยืนทำไม spy ไปแทงหลังดิเว้ย
เขาแซบแล้วคุณ
กูจะวางระเบิดได้ไหมเนี่ยชาโอ้มาอีกแล้ว รีบวางเลย เร็วเร็วเร็ว เออกด เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน มีสัก200 ไหมเนี่ย
นี่เว็บตัวอะไรวะ
ต่อไปไม่รู้อ่ะเฮ้ย
เว็บเฮวี่อีกแล้ว
เฮลวี่อุ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยใครยิงวะเฮ้ย จะจุดพลุไง
เฮ้ย จะจบเว็บเฮวี่แล้ว
spy อีกแล้วเกลียด spy ฆ่าไม่ดีก่อนฆ่าไม่ดีก่อน ตูม sniper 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 ไปแล้ว Heavy มาอีกแล้ว
เว็บอะไรวะ
Heavy มาอีกแล้ว
ตอนนี้ไม่มีดิกหมดแล้ว
เยี่ยม
เฮ้ยยังมีดิกอยู่อีก
เอ้าไหนบอกหมดแล้วไง
เมื่อกี้มันบอกหมดแล้วดิ สงสัยบั๊กมั้ง
เอื้อ ทำไมพวกหุ่นยนต์มัน ฆ่าไม่ดีก่อนระดับแรก ทำไม
จะมาละชีพตัวเองด้วยนะ
หาใครเป็นคน engineer สร้างหุ่นยนต์แล้วทำไมหุ่นยนต์มันทำแบบนี้วะ
เฮ้ยหุ่นยนต์
เฮ้ยหัว
หัวเอาหัวหาย
ไอ้ไม่ใช่หัวดิ
นี่
หมวก
ยิงมัน
ยิงอัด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  ขวาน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 รอขวานไหมเนี่ย อุ้ยโอ้โห RPG อัดหน้าเลย อ้าวกดค้างก็ได้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยสกาวแม่งล้อเลียนอยู่บนหลังรถเลยเว้ย เออว่ากดค้าง
ไปเปลี่ยนก่อนไหมเฮ้ย
เออว่ากดค้างก็ได้นี่หว่า มันจะกดย้ำๆ เออเอ้า
เฮ้ยวันนี้มันเวสปาผสมรถถังอะนี่
เออ spy เฮ้ยทำไมมันมีป้อมสองอะอ๋อ เฮ้ยผมว่าผมเจอ spy ว่ะ
เพราะนี่มันเวสปายนี่
เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้คันเนี้ยยิงก่อนดิ
ยิง spy ก่อนมันจะขัดขวางนั่นไง เฮ้ย spy เห็นไหม โอ้โอ้มันโอ้มันเฮ้ยสองคันเลยเหรอไม่เอาจริงดิ
เออ ไอ้เหี้ยสปาย
เฮ้ย มันไปคันโอ้สาม
รถถัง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  เกิดเร็วดิเกิดเร็วเกิดเร็วเอ้ย
กูทำลายให้ละ เออ spy แห่งซวยเอ้ย ไพมีไพโลเลยอะ เฮ้ยตายไงวะ นั่นไงเจอแล้ว
เหี้ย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 
นั่น เออ เฮ้ยเอ้ยเออไอสัตว์ ระวัง spy หน่อยดิ ไอพวกนี้แม่งร้ายไอ spy มาดิมา กูแค้นกับ spy มาก
ไปให้หมดไปให้หมดรีบเลยรีบเลย ก่อนที่วันเตอร์วิ่งมา
เฮ้ยไอกูได้เสียงขำว่ะ ตูมตูมตูมเกิดเป็นโกโก้แข ข้าชิวก็ขอชิวสักแป๊บนึง sniper ระวัง ความจริงกูน่าจะเปลี่ยนเหรอ ความจริงน่าจะเปลี่ยนอาวุธนะเนี่ย
ว้า
โอเคเปลี่ยนอาวุธละ เอาความเร็ว
เฮ้ยสปาไม่เกลียดอ่ะ นี่เป็นอะไรวะต่อไป
ซีรีส์ฟัตเตอร์ระวังหน่อยดิ engineer down เดี๋ยว spy ว่ะ โอ้ย sniper sniper
เฮ้ย เว็บสไน
ธนู ธนูธนู
ไอพันแมนเนี่ยนะ
สวยแล้วไง
ไม่สวยว่ะ ผมเปิด
เห็นไหมนั่น โดนแหละ นี่ก็ยิงอัดตรงเนี้ยแหละ หาเดลแมนเดลโคตรดีเลย ความจริงน่าจะมีใครเป็น sniper เป็น Pyro ด้วยนะ
โอ้ไอไฟรู้เนี่ยโดนยิงง่ายเลย
Pyro มันไอ้นี่ไงมันจะเป่ามันเป่าสเนมันเป่าธนูได้
จับปั๊บ
เยอะใครได้ไปเก็บเงินดิ เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน ซันนี่พัตเตอร์ซันนี่พัตเตอร์
แล้ว
กำจัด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  ความจริงเราให้ซันนี่พัตเตอร์มาเป็นระเบิดของกับหุ่นยนต์ได้ด้วยนะ เออ Soldier Soldier
มีล่มมีล่ม
เออเก็บเงินเก็บเงินเออ
ไป
มันไปแล้วกูไปด้วย
ตั้งป้อมตั้งป้อมตั้งป้อมยิงแล้ว
บอกแล้วมันต้องมีแบบอุ๊ยอุ๊ยโหกระสุนมันระวังกระสุนระวังนานไง
อุ้ยขอบใจมาก นี่เป็นฟ้าเลย
เนี่ย มันน่าจะมีไพโลด้วยอ่ะ เดี๋ยวขั้นต่อไปจะไม่เล่นไพโล โหไอ้นี่ก็มันเลย เฮ้ย โดนบ้าเลยวะยังไม่ทันโดนยังไม่ทันทำอะไรเลย
เฮ้ยคนเก็บเงินอย่านิ่งดิอย่านิ่งดิ
มึงดูที่คนเก็บเงินมันเก็บเงินได้ไหม
คนเก็บเงินเขาแบบโอ้โหสบายมากเลยวิ่งไปวิ่งมาแค่นี้เอง
เฮ้ยโดนอีกแล้ว <laughs> อะไรวะมาไม่กี่วิมาไม่กี่วินาทีกูตาย เฮ้ยเสียง spy ว่ะ นาน ไม่เอาตะกี้นะ อ้ว ไอ้เหี้ย กูยังไม่ทันทำอะไรเลย
โอ้แล้วดีกว่าเร็วจังวะ
เกิดมาเปิดไปเดียวก็ตายแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลย
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ตูมอีกรอบ เออไอไพโล ไอไพโลแม่งเป่า RPG ใส่กู เฮ้ย มาไม่กี่นาทีตาย โอเคตอนนี้น่าจะรอดแล้ว
ใกล้จบเว็บละ
ข้อจริงกูมีน่าจะเอา RPG สลายล่างมานะ อุ้ยไฟ RPG สลายล่างแม่งโหดดีอะ ไฟอะไม่ติดไฟอะไม่ติด ไปจัดแล้ว
ยิงดิ
ยิงเหี้ยอะไรจะตายแล้ว ยิงบ้าอะไรจะตายแล้วโอ้ย โอ้มันโอ้มันเฮ้ย สเกาไปเก็บเงินสเกาไปเก็บเงิน เดี๋ยวค่อยมาช่วยยิง โอ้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 กลัวไปช่วยมันก่อน ใครขึ้นไปข้างบนวะ สเกาเก็บเงินตรงนี้หน่อย สเกาบอก กูเหนื่อยเลย โอ้ what the fuck โอ้ย โอ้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 มันโอ้มันโอ้มันมันมันโอ้มัน ไอ้นี่ก็ยิงมันเลยนะ มาแล้ว มันยิงกูโดนนี่ไงวะ เฮ้ยใค
โอ๊ย
รยิงฝนเป็นจรวดทีดิ
ยิงแล้วเนี่ย
ฝนเป็นจรวดเลยอะ
โคตรสูงอ่ะ
เออ ตายได้ไงวะ โดนนัดเดียวเฮ้ยจะจบเกมแล้วเฮฟวี่3ตัว
เย้
เย้ ผลเลยคิเมนเฉย
ว่ะ
ผลเลยคิเมนเฉย
ถามอีกด่านหนึ่งถาม
อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย